เอาเลยครับผมคลิปนี้เราอยู่กันใน Roblox กันแบบ Rainbow Friends Morphs เย้เราจะมาตามหาเพื่อนสายรุ้งของเรานะครับผมแต่ว่าการตามหาในครั้งนี้จะเป็นบูอย่างเดียวนะครับแต่จะมีบูร่างไหนบ้างเราไปดูกันเลยครับผมและผมเข้า map มาผมเห็นแล้วตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงเจ้านี่ก็คือขายของครับผมแก๊ปฮุกนั่นเองนะครับ100 Robux เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมมาตรงนี้ผมว่าใช่เจ้านี่ก็คือขายของเหมือนกันครับผม Golden Carpet ยังไม่มีเงินเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> มีอันไหนให้ใช้ฟรีบ้างไหมเนี่ยคุณผู้ชมครับเราเข้า map มาเราได้แล้วนะครับผม1ตัวเป็นตัว Exclusive นะครับผมนั่นก็คือ Golden Blue แปลงร่างเป็น Golden Blue เรื่องแสงสีทองน่ารักเชียวลองเข้าไปดูในนี้สิเห็นคนเข้ามาเยอะแยะแสดงว่าจะต้องมีอย่างแน่นอนเลยนี่ไงโอ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะมีเจ้าบูแวมไพร์เจ้าบูคิงและเจ้าบูพิบบี้แต่ละตัวน่ารักฝุดๆไปเลยหลังเก้าอี้ตรงนี้มีไหมครับผมไม่ใช่เก้าอี้นี่คือโซฟามีหรือเปล่าไม่มีอ่ะทุกคนครับเอ๊ะนี่มันห้องอะไรเนี่ยเข้าไม่ได้ผมติดกดกลับร่างเป็นฟลามิงโก้ก่อนก็แล้วกันนะครับแต่ทำไมกล่องมันทองเมื่อสักครู่นี้ใช่เลยนี่ก็คืออิเล็กโตบูเย้ ได้มาแล้ว1ตัวโอเคลองไปดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมเดี๋ยว เพื่อนเขาลอยได้โอเคลงมาแล้วนะครับเมื่อสักครู่อาจจะเป็นบั๊กนะครับหลังเคาน์เตอร์ล่ะมีไหมหลังเคาน์เตอร์ตรงนี้ไม่มีมาตรงนี้มีกล่อง Roblox ด้วยนะครับของเล่นแค่ดำตกทิ้งไว้เนี่ยไม่มีเจ้าของผมจะหยิบไปแล้วนะขโมยเลยก็มาดูด้านใน ticket ละมีหรือเปล่าไม่มีงั้นตรงนี้มีอะไรใสๆใช่ไหมไม่ใช่อ่ะเราตาฝาดผมคิดว่าแต่ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นเปิดประตูเข้ามาด้านในไม่ต้องเปิดวิ่งทะลุได้เลยน่ารักฝุดๆตามเพื่อนเขาไปรอด้วยเจ้าบูผมกำลังสงสัยว่าเราอยู่ในไหนกันครับตอนแรกเข้ามาด้านในเนี่ยเหมือนโรงงาน Poppy Playtime นะครับผมแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับทุกคนมันใหญ่กว่าเยอะเลยและไม่ใช่ใน map Rainbow Friends ด้วยนะครับเฮ้ยข้างบนเพื่อนไปทำอะไรข้างบนน่ะอย่าบอกนะว่าตรงนี้มีไม่เอ่ยเอาไม่มีแล้วเพื่อนขึ้นมาทำไมวะเราก็ขึ้นตามเขามาแล้วก็ติดซะด้วยเอ๊ะเมื่อกี้อะไรแวบๆนี่ไงเจอแล้วเจ้านี่ก็คือบีบูเย้ ได้บีบูมาแล้วบีบูอยู่ไหนเอ่ยขอดูหน่อยครับนี่ไง มอฟบีบู บนหัวมีน้ำผึ้งด้วยในนี้น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะครับผมเราสามารถนั่งเก้าอี้ได้ด้วยครับคุณผู้ชมน่ารักมากเลยแบบนี้ผมชอบมากเขามีให้เราหาทั้งหมด20ตัวละครนะครับผมจัดกันไปแบบจุกๆ part เดียวหาครบหรือเปล่าไม่รู้มาดูกันครับคุณผู้ชมในห้องรับตรงนี้ทำไมมันทางเหมือนห้องเชือดจังเลยดูจากลักษณะแล้วน่าจะใช่ไม่ใช่ นี่ก็คือห้องผลิตเจ้าบูยังไงล่ะโอ้โหนี่ไงเจอแล้วเข้ามาปุ๊บเจอปั๊บเจ้านี่ก็คือซอมบี้บูวู้ฮู้ โอเคครับผมไปดูอีกทางหนึ่งกันครับคุณผู้ชมไหนซอมบี้บูที่เราเก็บมาก็ morph แปลงร่างเป็นซอมบี้หูแขนขาดด้วยน่ารักฝุดๆมีเอฟเฟกต์เลือดด้วยคุณผู้ชมดูสินี่ไงเลือดหยดติ๋งๆเลยนะครับผมตรงนี้เข้าได้ไหมไม่ได้ผมคิดว่าแต่จะมีห้องลับนะครับงั้นมาดูอีกฝั่งหนึ่งเข้าได้หรือเปล่าไม่ได้เหมือนกันครับผมขึ้นไปชั้น2เลยชั้น2ตรงนี้นี่มันห้องอะไรอุ้ยนี่มันคือโรงละครเวทีของเจ้าบูยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละเราจะต้องเดินหาไม่ต้องหาแล้วนะครับผมเจอแล้วหนึ่งตัวเจ้านี่ก็คือ Green Blue มีอีกหรือเปล่าบนเวทีจะต้องมีอีกอย่างแน่นอนครับผมค่อนข้างมั่นใจไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวเพราะว่าโรงละครเขาใหญ่ซะขนาดนี้เพื่อนนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่ก็คือนีออนบู มาดูฝั่งนี้ครับผมว่าเราจะสามารถเข้าด้านในได้ไหมเฮ้ยเพื่อนเข้าไปไงอะบอกหน่อยเราเข้าไปไม่ได้อะเราติดนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวนะเขาเข้าไปกันเต็มเลยเข้าไงตรงนี้หรือเปล่าเอ้า น้ำตาจะไหลฉลาดเหลือเกินเจอแล้วครับผมเจ้านี่ก็คือแบ็คโฮบู ไปหาอีกทางหนึ่งกันบ้างครับผมคุณผู้ชมครับที่ไม่ใช่ทางนี้เป็นทางตรงข้ามกันนะครับผมแบ็คโฮบู ฉันคือบูผู้กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งกินตดของนาย อ้าววุดตรงนี้ใช่ป่ะใช่ครับผมเราวิ่งผ่านไปครับคุณผู้ชมครับ ข้ามตรงนี้ไปได้ยังไงเนี่ยแล้วตรงนี้เราเข้าไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะอ้อมไปอีกทางหนึ่งครับคุณผู้ชมกดกลับล่างก่อนรู้สึกว่าตัวนี้เอฟเฟกต์มันเยอะเหลือเกินนะอลังการงานสร้างดีเท เฮ้หวัดดีพวกนายไปทำอะไรตรงนั้นนะยืนฉี่เหรอเขาไม่ให้ฉี่ตรงนี้นะทำไมนายไปเข้าห้องน้ำเจ้า Green Blue ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับผมแสดงว่าห้องเมื่อสักครู่นี้เป็นห้องแห่งความลับเรามาหาด้านนอกเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนี่คือรถดับเพลิงใช่หรือเปล่าดูจากลักษณะแล้วไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นรถขนของไม่มีครับผมตรงนี้เจอแล้วนี่ก็คือ Black Neon Blue ครับผมกับตัวนี้ครับคุณผู้ชมอยู่บนต้นไม้เจ้านี่ก็คือใครกันนะเก็บมาก่อนครับเจ้านี่ก็คือซุปเปอร์บูเย่ มา1ได้2คุ้มจัดจัดบริเวณลานจอดรถตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะไปกันที่สวนสนุกตรงนี้นะครับผมแบบนี้มันคุ้นๆไหมคุณผู้ชมว่าผมว่าใช่เลยว่ะมันเหมือนพิกกี้ยังไงไม่รู้นะครับผมโมเดลเขาอะอาจจะใช่นะครับคุณผู้ชมมาดูกันนี่หรือเปล่านะนี่คืออะไรไม่ใช่นี่คือที่ปาเป้าครับผมเราก็คิดว่าแต่บูตามเพื่อนเข้าไปบริเวณชิงช้าสวรรค์ตรงนี้ล่ะมีไหมครับถ้าไม่มีผมจะนั่งชิงช้าสวรรค์แล้วนะนั่งไม่ได้คุณผู้ชมเป็นโมเดลเฉยๆครับเราไม่สามารถขึ้นได้นะครับเมื่อสักครู่นี้เราเก็บไป2ตัวมีซูเปอร์บูนะครับผมกับ Black อะไรนะสักอย่างนี่ไงเจอแล้ว Black Neon Blue นะครับผมแปลงร่างเป็นซูเปอร์บูระดับ legendary โอ้โห น่ารักฝุดๆอย่างเท่คุณผู้ชมดูสิครับเหมือนผ้าไหมถักเป็นตุ๊กตายังไงไม่รู้นะครับผม <laughs> แต่น่ารักดีผมชอบเอ้ยแล้วใครมาขี้เลียราดตรงนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่านี่ก็คือขี้บูเย่ ชื่อแปลไทยแล้วมันแปลกๆนะ <laughs> นี่คือพูบูครับผมคุณผู้ชมครับ <laughs> ฉันคือขี้นายคิดแล้วว่าจะหนีฉันได้มานี่เลยเจ้าโดราเอมอนบูเหม็นไหมล่ะ <laughs> โดราเอมอนบูหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมอ่ะเพื่อนนายไปเก็บจากไหนอะทำไมตัวนายน่ารักจังเลยตรงนี้คือขี้บูนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมมาเก็บด้วยนะในกรงตรงนี้มีไม่เอ่ยไม่มีครับผมกดหมอบหมอบไม่ได้ติดหัวครับผมแม้บูจะหมอบแล้วแต่ก็ตัวสูงอยู่ดีเพราะฉะนั้นกดกลับร่างเป็นฟลามิงโก้กดหมอบเอ้าวัดทำไมเราย่อแล้วตัวเราไม่ย่ออ๋อดีเลยโอเค very good เข้ามาดูด้านในตรงนี้ไม่มีเห็นแล้วมองเห็นมาแต่ไกลคิดเลยว่าจะหนีพ้นสายตาอันชาญฉลาดของมิงโก้ได้นี่ก็คือเคซี่บูเย่ และบริเวณตู้เกมตรงนี้ล่ะมีหรือเปล่าเอ๊ะมันน่าจะมีนะ ไม่มีครับผมตรงนี้เพราะฉะนั้นเข้าไปตรงกลางเลยก็แล้วกันนะครับจ๊ะเอ๋เราบูตัวน้อยทำอะไรกันอยู่เหรอขอเล่นด้วยคนสิมีไหมเอ่ยข้างบนไม่มีคุณผู้ชมครับอะไรไม่เข้าพวกครับผมเราเนี่ยแหละครับเขาเป็นบูกันหมดเราเป็นมิงโก้ ถ้าในเต็นท์ไม่มีแล้วล่ะก็บนยอดเต็นท์จะต้องมีครับผมไม่มีคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไปที่อื่นครับ เจออีกหนึ่งแล้วครับผมพิงบูอยู่ใกล้ๆซุ้มสีชมพูตรงนี้แหละคุณพระเราพลาดจุดนี้ไปได้ยังไงคุณผู้ชมจำเครื่องทุบตรงนี้ได้ใช่ไหมครับผมบนเครื่องทุบมันมีเนี่ยคาวบูครับพลาดไปได้ยังไงเนี่ยเหลือจะเชื่อตามจริงผมต้องเห็นนะไม่น่าจะพลาดสายตามิงโก้ไปได้ครับผมแต่ก็พลาดไปแล้วแสดงว่าเราตาถั่วเองครับ หวัดดีทุกคนผมไม่ใช่โดราเอมอนแต่ผมคือโดราเอบูเอและนี่คืออะไรเนี่ยนี่คือแพนด้าบูเย่ อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมละชักจะอยากจะเห็นบูแพนด้าเป็นๆคุณผู้ชมครับผมคุณผู้ชมสังเกตอะไรหรือเปล่าเห็นแล้วหรือยังคุณผู้ชมว่าโคมไฟนี้มันแปลกๆไหมครับผมใช่แล้วนี่ก็คือแองเจิลบูยังไงล่ะเย้ ผมเพิ่งรู้ครับผมว่าแบบนี้เขามีคำใบ้ให้เราดูด้วยนะครับ เราก็วิ่งหาต้องนาน ฉลาดต้องนานครับผมคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเหลืออีก 4 ตัวครับผมไปกันครับเมื่อสักครู่นี้เก็บ Angel Blue ไปไหนเอ่ยนางฟ้าบูมาครับโอ้โห ขาวโพลนมาตะไกลยังกระเทพลงมาจุติโอ้โหน่ารักมากเลยแต่ละตัวมาตรงรถตรงนี้ต่อครับผมเพราะว่ารถคันนี้เป็นคนร้ายจับดอบูยัดใส่กระโปรงหลังยังไงล่ะเย้ เหลือ3ตัวสุดท้ายนะครับผมให้ลงมาตรงนี้ต่อเลยอยู่ตรงนี้อีก1ตัวเราพลาดจุดนี้ไปนะครับนี่ก็คือ Explosive แล้วประตูตรงนี้ผมเข้าใจแล้วครับผมว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมตามผมมาเลยครับเราจะต้องเข้าอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อนนายอยากเข้าใช่ไหมถ้านายอยากเข้าตามเรามาครับให้เราไปตรงนู้นนะครับผมไปให้สุดเลยคุณผู้ชมไปห้องแห่งความลับจำได้ใช่ไหมที่เป็นห้องผลิตเจ้าบัวมีกล่องเยอะๆนั่นแหละครับผมไปที่ห้องตรงนั้นนะครับนี่นะเลี้ยวเข้าตรงนี้ พอเรามาห้องตรงนี้แล้วนะครับผมว่าแล้วท่อตรงนี้มันมีเงื่อนงำครับให้เราไต่บันไดขึ้นไปจากนั้นลงมาแล้วก็ตรงไปเลยตามเพื่อนเขาไปเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมี2ตัวละครนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนะกดสปินก่อนนะครับโอเคมาตรงไปเรื่อยๆมี1ตัวอยู่นี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมที่มีเบคอนเดินอยู่นี้นะครับผมเก็บตรงนี้1ตัวแล้วก็ด้านบนอีก1ตัวนะครับผมโอเค เราเหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับเก็บเลยเจ้านี่ก็คือ Dark Electro Blue เย่จากนั้นตามทางมาเลยนะครับผมให้เราเลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยๆแบบนี้เราก็จะเจอบันไดไต่บันไดขึ้นไปแล้วก็โผล่ออกมาเฮ้ยนี่มันห้องแห่งความลับของเจ้าเลสนะครับผมนี่แหละคือห้องของเจ้าเลสผู้บงการเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นใน Rainbow Friends ครับทุกคนดูสิเป็นไง อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าอยู่ในห้องนี้อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ <laughs> หาก่อนลืมตรงไหนเอ่ยตรงนี้มีไหมนี่ไงเจอแล้วเย้ คอนเทเลตบู ตอนนี้เราได้ครบทุกตัวละครแล้วนะครับผมหูแต่ละตัวน่ารักมากเลยครับคุณผู้ชมครับภายในแมปนี้ครับผมมีให้หาทั้งหมด20ตัวละครนะครับนี่ยังเป็น part แรกอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆในอนาคตนะครับเอาละครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราได้ทำการหาครบทุกตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นเพื่อนๆที่ชอบบูตัวไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายวู้ฮู้